ใต้หล้าฟ้าหลั่ง บทที่ 7 ผู้แต่งอาจารย์มาลา คำจันทร์ ลมแม่น้ำพัดมาฉ่ำชื่น พลิ้วพลิกระริกระรี้เป็นริ้วรายเหมือนสายไหมอันอ่อนละเอียด เป็นเส้นสายใยโยงยืดยาวอยู่ในความมืดของค่ำคืน ยังหัวค่ำอยู่ กินข้าวกันเรียบร้อยแล้ว ดาวเรืองกับคำชื่นเอาสำรับไปล้างที่ปลายชาน เสียงน้ำตกจากร่องชานดังแฉ่แฉ่ กลิ่นน้ำเน่าหมักหมมคลุ้งขึ้น เป็นกลิ่นเก่าแก่ที่คุ้นเคยมาแต่อ้อนแต่ออก เหม็นจนไม่เหม็นอีกต่อไปแล้ว คนหนึ่งล้าง อีกคนคอยเรียงถ้วยชามคว่ำบนร้านที่ต่อจากราวชานออกไปหน่อยหนึ่ง มีดวงตามีเขี้ยวเต็มปาก เธอกระซิบกระซาบกับพี่สาวพอได้ยินกันสองคน ดาวเรือง แกเคยเจอลูกไฟปีศาจไหม อะไรของเอ็งวะ ลูกไฟปีศาจ ไม่เคยได้ยิน ฉันว่ามันเรียกว่าลูกไฟปีศาจเหมาะสมที่สุด เป็นดวงสีเขียว ลอยไปลอยมาระหว่างฟากน้ำ มีลูกตา มีปากอ้าแดงเถือก มีเขี้ยวแหลมเต็มปาก เหมือนในหนังสือของครูแก้มแดงเปี๊ยบเลย เอ็งเคยเห็นมันที่ไหนคำชื่น ดาวเรืองเหลียวไปเหลียวมา ราวกับมีดวงตารอบตัว ท่าทางขนลุก ขนชัน ก็ที่นอกชานเรานี่แหละ ฉันลุกมาเยี่ยวกับยาย มันโผล่พรวดเข้ามา แทบเกยชาน เขียวปัดเชียวนะแก ตาลุกวาวจ้องหน้าฉัน กระสือละสิ ยายก็ว่าอย่างนั้น แต่มันมีเขี้ยวด้วยนะ มีตา ปากอ้ากว้าง เหมือนจะขบกินหัวฉัน เอ็งล้างจานไปก่อนนะ พี่เอ็งจะไปปัดที่นอนให้ยายก่อน ไม่เอา แกเป็นพี่ แกล้างจาน ฉันจะไปปัดที่นอนให้ยาย เอ็งปัดไม่หมด เอ็งล้างจานอยู่นี่แหละ แกเป็นพี่ แกล้างจานเก่ง ฉันไปปัดที่นอน สองพี่น้องแย่งกันสาวเท้าโย่งโย่ง ตัดข้ามชาน พ่อเฒ่านั่งอยู่กลางชาน ชะงักมือที่กำลังยัดยาใส่กล้อง อะไรวะอีสองตัวนี่ เดินเรือนยังกะควายย่ำ มีผัวระวังผัวจะตบเอานะมึง อีชื่น มันเห็นผีจ้ะ ตา ดาวเรืองหยุดลง เป็นดวงตาเขียวลอยมาติดคอกชาน ก็แค่กระสือ แกจุดยา ดูดปุดปุด กลัวทำไมวะ กะแค่กระสือ เป็นงัวเป็นควายหน่อยไม่ได้ กูจะร้อยจมูกมาไถนา ตาขี้โม้ คำชื่นว่าแล้วก็เผ่นบือข้ามชาน กลัวก้อนถ่านหรือดุ้นไฟปลิวตามหลัง เดือนขึ้นไปแขวนค้างอยู่กลางฟ้า หนาวบาดอก น้ำค้างห่มไพรดังเปาะเปาะเงียบงำอยู่ล้ำลึก ป่าดึก มีแต่เสียงลมตียอดไม้ดังฮือฮาสั่นไหว เสียงลมกลบเสียงน้ำไหลไปหมด ต้นยางใหญ่ แม้ลงรากลึกแข็งแรง ห้างยิงสัตว์ แม้ผูกมัดแน่นหนา แต่โดนลมดึกตีชัด ห้างก็โยกไกวโอนเอียง มือกอดอก ขดตัวแทบเป็นก้อนกลม หนาวอะไรอย่างนี้ ไม่เคยเจอหนาวใดที่หนักหน่วงรุนแรง เหมือนครั้งนี้มาก่อน คิดถึงกระท่อมที่พัก คิดถึงเครื่องนอนอบอุ่น เพลงเบาๆ กับหนังสือสักเล่ม หนาวโหดสาหัสอย่างนี้ ถ้าได้เหล้าร้อนแรงมากรอกปากสักแก้วก็คงจะดีขึ้น หนาวขบจนปวดกระดูก ในความหนาวมีความง่วงงนเข้าแทรกผสม นอนฟังเสียงลมโยกไม้จนเคลิ้มไปแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น ครึ่งฝันครึ่งจริง หูเหมือนได้ยินเสียงไกวเปเห่กล่อม จากไหนหนอ จากความทรงจำใช่ไหม ไม่น่าเชื่อว่าสมองจะเก็บบันทึกร่องรอยเก่าหลัง ตั้งแต่แบเบาะได้ชัดเจนขนาดนี้ เจ้าเนื้อระมนเอ่ย แสนรักเอ่ย เจ้าเนื้อระมนอุ่นใจแม่ แสนรักแสนห่วง ดังดวงแม่เอ่ย คลับคล้ายคลับคลา เหมือนมองเห็นเปลไกวอยู่ใต้ถุนเรือน หญิงชราคนหนึ่ง ชักเส้นเชือกพลางเห่กล่อมวังเวง ไกลแสนไกลไปโพ้น ท่ามกลางเลือกสวนร่มครึ้มด้วยผลไม้นานา ผู้หญิงคนหนึ่ง เดินดุ่มโดดเดี่ยว เรือนร่างผอมบาง ท่ามกลางแมบไม้ ร่มครึ้ม ช่างดูอ้างว้างนัก สองมือหอบหิ้วข้าวของพะรุงพะรัง ไกลไปอีก เหมือนมองเห็นผู้ชายคนหนึ่ง สำราญอยู่กับแก้วเหล้า ผู้หญิง แสงไฟและแสงเพลงอึงอน พี่เขายังไม่กลับหรือแม่ ยัง ก็นี่วันเสาร์แล้ว ทำไมยังไม่กลับ ไอ้หนูกวน ร้องกวนแล้วแหวะนม ได้หัวไพลทาท้องเพิ่งหลับไป ไอ้หนูลูกแม่ โตขึ้นอย่าเป็นอย่างพ่อนะลูกนะ เลื่อนเลื่อนลอยลอย ภาพในส่วนลึกของระบบการเก็บกดผุดขึ้นหลายภาพ เหมือนเห็นหนุ่มน้อยหน้าใสคนหนึ่ง กับสาวน้อยหน้าหวานปนเปรี้ยว ที่ไหนหนอ คล้ายจะเป็นหอพักหรือห้องเช่าที่ไหนสักแห่ง เห็นภาพการสู่สม เสพสม ไม่รู้เบื่อรู้หน่าย เห็นภาพสาวน้อยคนนั้นเปลี่ยนแปลงไป หน้าหวานปนเปรี้ยว กลายเป็นหน้าหยิกหน้าง้ำ มือชี้หน้าหนุ่มน้อย ปลายนิ้วสั่นเร่าๆ ไอ้สัตว์ ไอ้หน้าตัวเมีย ง่วงงุนสลึมสลือ หนุ่มจากเมืองกรุงเหมือนหลับไหลไม่รู้สึกรู้สาอะไรทั้งสิ้น ฉับพลันนั้นเสียงปืนลั่นปังก็ดังลั่นเรื่อนจนเขาสะดุ้งพราดแทบตกจากห้าง แก้วหูอึงอนเหมือนฟ้าผ่าใกล้หูพรวดพราดลุกนั่ง นั่งเซ่ออยู่นานจึงได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆขอโทษครูว่าจะปลุกแล้วแต่กลัวมันตื่นหนีเก้งหรือพี่หนานเออ ครูอยู่ที่นี่ก่อนนะผมกับหนานลุนจะลงไปดูเองผมไปด้วยพี่หนาน ขอให้เชื่อผมเถอะครูกลางค่ำกลางคืนกลางป่ากลางเปี่ยวอย่างนี้ครูลงไปไม่ได้ป่าไม่เหมือนบ้านประมาทนิดเดียวไม่ตายก็เจ็บหนัก หนานลุนกรอกลูกปืนยัดหมอนลงอัดแล้วกระทุ้งหนักๆด้วยแช่เหล็ก หนานแดงฉวยไฟฉายไต่ลงไปก่อนปืนคล้องไหล่มีดพรานเหน็บเอวรอจนเพื่อนพรานลงถึงพื้นไฟฉายก็กราดฉายวูบดับ ดับวูบห่างออกไป ลมโยกยอดไม้ห้างไหวสั่นเล็กน้อยนานเหมือนเดือนนานเหมือนปีเงียบเร้นเหมือนป่าดึกกลืนร่างเขาหายลับไป ราวีล้วงลงในคอเสื้อเอามือกุมหลวงพ่อที่ห้อยคอร้อยวันพันปีไม่เคยนึกถึงท่านแต่คราวนี้ พอมือควานพบก็อบอุ่นใจ จุดบุหรี่สูบเป็นมวนแรกนับแต่ขึ้นห้างเสียงปืนดังเรื่อนลั่นอีกครั้งใจเต้นไม่เป็นสัมคิดไปสารพัดตามรอยเจอแล้วซ้ำให้ตาย หรือไปเจอไอ้ลาย ปังแล้วทำไมเงียบหายเกิดอะไรขึ้นไม่กล้าคิดไม่อยากจะคิดว่าไอ้ลายลากตัวไปแล้ว นานเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ บุหรี่หมดมวนไปตั้งนานเสียงพูดคุยพึมพำพร้อมไฟฉายกราดไหววอบแวบตรงมาครูหนุ่มถอนหายใจโล่งอกเรียบร้อยหรือพี่หนาน เรียบร้อยผมกับหนานลุน ชักขึ้นแขวนบนคบไม้แล้วครูถามจริงเถอะอย่าเพิ่งขึ้นมานะเห็นพี่หนานจริงๆใช่ไหมไม่ใช่อะไรปลอมมาแน่นะ หนานรุนหัวเราะเบาๆเขาไม่ถามกันอย่างนั้นหรอกครูไม่แน่ใจก็โยนไฟแช็กลงมาสิถ้าข้างล่างนี่จุดไฟไม่ได้แสดงว่าไม่ใช่คน งั้นไม่จำเป็น ห้างไหวโยกเยกตามแรงดึงของเส้นเชือกพักหนึ่งทั้งสองก็ขึ้นมาถึง ครูหนุ่มยื่นบุหรี่ให้ ปกติทั้งสองจะปฏิเสธเพราะเกรงใจ เพราะถ่อมตัว แต่คราวนี้กลับรับไปจุดแล้วดูดแรงๆเหมือนกระหายจัด น้ำค้างห่มลงหนาหนัก หนาวเยียบจนคัดจมูก ยุงซึ่งชุมเมื่อหัวค่ำหายไปหมด หิ่งห้อยก็หายไปหมด นาฬิกาที่ข้อมือบอกเวลาตีสี่กว่าๆ อีกสักชั่วโมงเศษๆก็คงสว่าง ช่วงเวลานี้แหละจะเป็นช่วงที่หนาวที่สุดของแต่ละวัน หนานลุนดีดบุหรี่ลงจากห้าง เอี้ยวตัวไปหยิบขวดเหล้าออกมาจากย่าม ราวีทำเสียงซีดซาดพออกพอใจ พี่หนานมีของดี อุบเงียบ ไม่น่าปล่อยให้ผมสั่นงันงกอยู่เลย หัวดึกมันไม่หนาวเท่าไหร่หรอกครู ทนได้ก็ต้องทนเอา ใกล้รุ่งอย่างนี้แหละหนาวที่สุด ได้เหล้าเป็นผ้าห่มในตอนนี้จะดีที่สุด แกดึงจุกใบตองแห้งออกจากปากขวดแล้วยื่นให้เขา ราวีส่ายหน้า พี่หนานก่อนเถอะ ผมเด็กกว่า ไม่ควรดื่มก่อนผู้ใหญ่ แต่ครูเป็นครู ดื่มเถอะ อย่าเกินคำนะครู ท้องว่างอย่างนี้ ไฟท้องจะเสีย ขวดเหล้าวนเวียนกอกปากอยู่หลายรอบ หน้าเริ่มตึง หนาวเหน็บรุนแรง ค่อยผ่อนคลายลง ลมหยุดพัดแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ไก่ป่าขันมาเจื้อยแจ้ว ขันหัวเช้าเช่นนี้ สุ้มเสียงก้องกังวานยิ่งนัก ใสเหมือนแก้ว ไม่มีแหบเครือ ไม่มีขาดห้วงสักน้อยนิด ที่จริงเราคิดจะปลุกครูเป็นคนยิง หนานแดงพูด แต่มันไม่ทัน ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่เชื่อมือผมเลย เคยแต่ใช้ปืนลม ยิงนก ยิงหนู ยิงสัตว์ใหญ่อย่างเก้ง ผมไม่เชื่อใจตัวเอง ก่อนหน้าเก้งจะเข้ามา กวางเข้ามาก่อนแล้วครู งามมาก เขาโง้งแตกเป็นกิ่งเป็นง่ามเต็มตัว ทำไมพี่หนานไม่ล่อกวางเสียล่ะ เป็นผม ผมไม่ไว้หรอก ก็เราไม่นึกว่าจะเป็นกวางหลงเหลือแถวบ่อน้ำพระฤาษี เลยไม่ได้ขอจากเจ้าป่าเจ้าเขาท่านไว้ พวกเรามันคนบาปนะครู หนานรุนเสริมก่อนรับเหล้าไปจิบ แต่คนเรานะครู ถึงไม่มีศีลก็ไม่ควรไร้สัตว์ ไม่งั้นมันไม่เจริญหรอกครู หนานแดงร่นแขนเสื้อไปกองที่ข้อศอกแล้วเกายิกยิก ก่อนตีเหล็กไฟจุดบุหรี่สูบ แสงไฟส่องให้เห็นท้องแขน มีรอยปุปะตะปุ่ม ตะปะเป็นแนว ราวีถามขึ้นทันที แขนพี่หนานโดนอะไรหรือ เรื่องมันยาวครู เดือนลอยเลยไปทางด้านทิศตะวันตกค่อนข้างมากแล้ว น้ำในบ่อผุดสะท้อนแสงจันทร์เต้นเป็นตัววิบวับ นกร้องแล้ว ไก่ป่ายังโก่งคอ ขันเจื้อยแจ้ว ราวเพลงสวดบูชาพระอาทิตย์ ร้องจากที่นั่นที่นี่อยู่เซ็งแซ่ นกอะไรบางอย่างร้องเสียงดังทีเดียว ดังจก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  เร่งร้อนแล้วเงียบหาย แล้วก็ร้องใหม่ไกลออกไป หนาวเหน็บนัก ชักเสื้อให้ห่อตัวกระชับ เหล้าร้อนแรงช่วยไล่เลือดลมให้แล่นพล่าน จึงหนาวพอทนได้ ไม่โดนไข้โดนหวัดเล่นงานเสียก่อน ครูหนุ่มจุดบุหรี่สูบอีกตัว ตาชักลายพร่าพร่า จึงชะลอเหล้าที่เวียนมาถึงรอบตัวเองไว้ก่อน นานมาแล้วครู หนานแดงเริ่มต้น สมัยผมกับพ่ออีชื่นยังเป็นหนุ่ม ป่ามันกว้างใหญ่กว่านี้มาก หนาทึบแทบไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน ครั้งหนึ่ง มีเสือกินคนตัวหนึ่ง อาละวาดเดือดร้อนไปทั่ว ทีนี้อีเงิน บ้านตีนดง ไปหักหน่อไม้ มันหายไป ผัวมันออกตามไป พบเสียมกับตะกร้าตกอยู่ ตามไปอีกหน่อยก็พบรอยเลือด พบผ้าถุงเกี่ยวตอไม้ รอยเลือดกับรอยลากครูดดินไปเป็นทาง ไอ้โคร่งตัวนั้นลากศพไปเป็นกิโลจึงกัดกิน มันกินคนถี่ๆ หนานรุนเสริม ป้วนเปี้ยนอยู่สามสี่หมู่บ้านนี่แหละ บ้านกะเหรี่ยงบ้านตีนดง และบ้านเรา พวกเราเดือดร้อนกันไปหมด ไม่กล้าไปไหน แต่เรามันคนป่า ไม่เข้าป่าก็ไม่ได้ เข้าไปก็กลัว มีอยู่วันหนึ่ง ไอ้ติชิกับไอ้พาแกะกะเหรี่ยงป่าบนเจอมันจังหน้า ล่อมันคนละโป้ง มันไม่ตาย นั่นยิ่งทำให้มันอาละวาดหนัก ใบพลวงแก่อุ้มน้ำค้างไว้มาก น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นทำให้ขั้วหลุด มันจึงร่วงลงดินดังกุกกัก น้ำค้างที่ค้างบนใบไม้รวมกันเป็นหยด แล้วร่วงแหมะแหมะ หนานแดงเล่าต่อไปว่า ตอนนั้นแกกับหนานรุนคู่หู ได้ครอบมาจากครูให้มาวิชาก็ร้อนๆ สองคนออกตามรอยมัน ได้ไอ้ติชิกับไอ้พดและกะเหรี่ยงป่าบนไปด้วย เจอกันจังหน้ากะเหรี่ยงทั้งคู่ก็ถอดใจ เสือโฮกใส่หนานแดงก่อน แกยกแขนขึ้นกันมันเลยงับท่อนแขนแก หนานลุนจะยิงก็กลัวถูกเพื่อน เลยถอดมีดออกฟันเสือ นัวเนียพัวพันกัน ล้มลุกคลุกคลาน หนานลุนโดนเล็บมันเข้าเต็มหลัง ยังเป็นรอยมาจนถึงทุกวันนี้ พี่หนานสองคนสู้กับเสือด้วยมีดเท่านั้นหรือ ไม่ใช่สองคน หนานแดงกรอกเหล้าอีกอึก หนานลุน มันคนเดียว ใจมันถึงมาก ความจริงมันจะเผ่นเอาตัวรอดแบบไอ้สองคนนั้นก็ได้ แต่มันไม่หนี ผมจึงรักมันมาถึงทุกวันนี้ ก็ทั้งสองคนนั่นแหละครู พ่ออีชื่นหัวเราะเก้อเก้อ พ่อไอ้ก้องเหลือแขนข้างเดียว ข้างนั้นแหลกยับไปแล้ว มือข้างเดียว มันกำมีดช่วยผมฟันเสือ กว่ามันจะตาย เราสองคนก็แหลกยับ กว่าจะเอากันกระเซาะกระเซิงมาถึงบ้านก็ปางตาย กว่าจะไปถึงสุขศาลาอำเภอก็ตายไปแล้วครึ่งตัว ปลายฟ้าเริ่มแดงทางด้านตะวันออก เหล้าหมดขวด หนานลุนเก็บขวดเปล่ายัดย่าม เอาย่ามเอาปืนขึ้นบ่า แล้วไต่ลงไปก่อน ราวีตามลงไป หนานแดงสาวบันไดเชือกขึ้นเก็บบนห้างแล้วไต่ต้นไม้ลงมา สองพรานเดินนำหน้า เขาเองตามหลัง รักและนับถือคนพื้นเมืองเรียบๆ ไม่สะดุดตาทั้งคู่เต็มหัวใจ จบ บทที่ 7 ติดตามใต้หล้าฟ้าหลั่งบทที่ 8 หากผิดพลาดประการใด แม่พิมพ์ต้องขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะคะ และหากมีข้อเสนอแนะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ